สปอยด่วนมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด มิตรภาพสิ้นสุดลงกับการหักหลัง และเปิดตัวการมีอยู่ของแม่ผมแดงแชงคูสครั้งแรกกับฝาแฝดของเขาอย่างแชมร็อกสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด แน่นอนว่าเรารอมา หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับหลังจากที่งดไปจึงทำให้ในตอนนี้แฟนวันพีชหลายคนนั้นก็เฝ้ารอแหละว่าจะเป็นยังไงนะจะเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าเพราะช่วงหลังวันพีชเดือดตลอดแต่เพียงแค่ว่าหยุดบ่อยเท่านั้นเองนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งและไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้จะคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าโดยสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นั้นจะมีชื่อตอนว่าร็อกปะทะกับฮาราวและปกตอนของมังงะวันพีชในตอนนี้ยังอยู่ในเรื่องราวนะครับการเดินทางแสวงบุญของยามาโตะอยู่โดยยามาโตะนั้นนะครับก็ได้ไปพบนะครับกับหลุมศพนะครับซึ่งในท้ายสุดแล้วเราก็รู้ว่าหลุมศพนะครับของฮีโร่ที่ต่อสู้กับไคโดแล้วหายไปนั้นคือใครนั่นก็คือนะครับบุคคลที่ชื่อว่าโคสุกิโมเรียซึ่งก็ชื่อด้านเหมือนไอ้เจ้าโมเรียนะครับไม่รู้จะมีความเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอนะครับเปิดเผยอีกทีภายหลังและเหตุการณ์มังงะวันพีชในตอนนี้ยังอยู่ในเรื่องราวการย้อนอดีตนะครับโดยเป็นการย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วโดยโรเจอร์นั้นไปที่เกาะโจรสลัดเกาะฮาจิโนสึนะครับและไปพบกับร็อกซึ่งดูเหมือนว่าการพบกันครั้งนี้ก็จะไปพบกันนะครับที่บาร์ของแช็กกี้นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าสองคนเนี่ยก็ชอบในตัวของแช็กกี้มากๆจึงบอกแล้วว่าพวกเรานั้นไม่ควรต่อสู้กันนะในบาร์ของแช็กกี้เรียกได้ว่านะครับมี feel อวดหญิงด้วยนะครับว่าพวกเราไม่ทะเลาะกันนะต่อหน้าผู้หญิงนะครับในบาร์แห่งนี้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับบาร์ของสาวสวยที่พวกเขาทั้งสองคนรักเนี่ยจะพังลงไปนะครับอ่ะก็ถือว่ามีกฎเกณฑ์และการความเป็นโจรสลัดและเหตุการณ์ผ่านไปดูเหมือนว่าร็อกดีซีเบคนั้นจะไปตกหลุมรักนะครับหญิงคนหนึ่งนะครับและทำให้เขานั้นลดความคลั่งไคล้ในตัวของแช็กกี้ลงก็ feel แบบว่าอ่ะมีเมียแล้วนั่นแหละและเขานั้นนะครับก็ได้มีลูกกับผู้หญิงคนนั้นนะครับโดยลูกของเขานั้นก็คือทิสนั่นเองนะครับหรือภายหลังที่เราจะรู้กันว่าทิสหนวดดำและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่กษัตริย์ฮาราวนะครับโดยเขานั้นได้รับข้อเสนอนะครับจากห้าผู้เฒ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขานั้นจะเป็นคนที่สังหารในตัวของร็อกดีซีเบคเขาจึงออกเดินทางไปเพื่อไปต่อสู้กับร็อกนะครับและทั้งคู่นั้นก็ปะทะกันแบบเดือดๆเลยนะเป็นการปะทะกันฮาคิชนกันนะครับในท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่นั้นนะครับก็น็อกลงไปนะครับก็ feel แบบว่าสู้พลังเท่ากันสู้กันไปกันมาจนทำให้ทั้งสองคนนะครับก็ล้มลงไปนอนกับพื้นพร้อมกันนะครับและหลังจากนั้นทำให้มิตรภาพความเป็นเพื่อนกันของทั้งสองคนก็สิ้นสุดลงจากวันที่กษัตริย์ฮาราวนั้นตัดสินใจนะครับในการจะหักหลังในตัวของร็อกดีซีเบคโดยเลือกนะครับทำตามคำสั่งของห้าผู้เฒ่าเพื่อสังหารในตัวของร็อกและเหตุการณ์ถูกตัดไปเมื่อ สามสิบเก้า ปีก่อนนะครับหรือช่วงเวลาเดียวกันนั่นแหละนะครับกับช่วงก็อดวัลเล่ในช่วงปีเดียวกันนะการลิงนั้นนะครับได้ค้นพบกับสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในหุบเขาก็อดวัลเล่ซึ่งเขาแน่ใจว่าอิมนั้นต้องชอบแน่นอนและในตอนนี้เราจะเห็นนะครับมีผู้หญิงผมแดงกับลูกสองคนก็คือแชงกับแชมล็อกนั่นแหละที่เป็นฝาแฝดแต่เรานั้นก็ยังไม่ได้เห็นใบหน้าของเธอในตอนนี้นะครับก็ยังเป็นการปิดบังเอาไว้แต่ก็เป็นอันว่านะครับก็ได้รู้ว่าอาแชงนั้นก็มีแม่นะครับไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อยู่แล้วแต่นะครับจะเป็นการเปิดเผยชื่อหรือว่าหน้าตายังไงหรือเปล่าในตอนนี้ก็ต้องรอดูตัวเต็มอีกที เพราะแน่นอนว่าพอสปอยเต็มมาปั๊บเนี่ยบางทีแล้วเราอาจจะเห็นหน้าก็ได้นะครับหรือเป็นการเอ่ยถึงชื่อนะครับแม่ของแชงค์เป็นใครกันแน่นะครับเพราะอย่าลืมว่านะครับการที่แชงค์แล้วก็แชมล็อกเกิดมาการที่เขาหายไปในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่บางทีแล้วอาจจะมีบางส่วนนะครับที่มีความเกี่ยวข้องแม่ของเขาเพราะเราก็ไม่รู้นะแม่ของแชงค์นั้นเป็นหญิงชั้นสูงหรือเปล่านะครับหรือเป็นเพียงแค่ทาสเนี่ยที่ถูกจับมาเป็นเมียนะครับเพราะเผ่ามังกรฟ้ามันจะมี feeling แบบนี้อยู่ไงมันก็เป็นหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับในตอนนี้อาจจะมีการเปิดเผยเลยด้วยซ้ำจึงให้รอก่อนนะเดี๋ยวตัวเต็มเป็นยังไงละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือหน้าตาแม่ของผมแดงแชงคูดก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนนะครับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เป็นไงบ้างเดือดไหมคุ้มค่าไหมสมการรอคอยหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมเนาะเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับจะมีความคิดเห็นไหนมีคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจบ้างเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณเพนดี วี ซี เค ซี เซงโงคุจอมพลเรือเรียกคองว่าคุณคองกราฟเรียกคองห้วนๆก็จริงๆแล้วมันก็ปีนเกลียวมาตั้งแต่รุ่นปู่นะครับเชื่อว่านะครับก็ลูฟี่เป็นยังไงปู่ก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่ได้มีความเคารพใครทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่าเป็นลักษณะนิสัยแล้วกันนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนเลยของคนตระกูลนี้นะครับเผลอๆดราก้อนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แตกต่างนะครับจากพ่อของตนเองอย่างกราฟหรือว่าลูกของตนเองอย่างลูฟี่เลยด้วยซ้ำไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณนูเจ็ดสามสามดูไปดูมาไม่เห็นว่าร็อกมันร้ายตรงไหนเลยมันยังด่ารัฐบาลอยู่เลยว่ามีแต่คนแย่ๆก็จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าคนชนะคือผู้ที่เขียนประวัติศาสตร์นะครับบางทีแล้วร็อกอาจจะไม่ได้แย่ก็ได้นะครับอย่างที่ทุกคนคิดนะครับเพียงแค่ภาพที่มองมาด้วยความแข็งแกร่งก็จริงๆกลุ่มหมวกฟางลูฟี่นั้นในสายตาชาวโลกก็ดูโคตรจะแย่เลยนะครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่เห็นแล้วว่ากลุ่มหมวกฟางลูฟี่นั้นเนี่ยก็มีแต่ความติงตองนะครับมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณซีลีเกลียดนิสัยชิกิสุดๆและกวนตีนชิหายผมว่าอาจารย์โอดาเขียนตัวละครชิกิมาได้โคตรของโคตรกวนตีนเลยนะครับไอช็อตที่ระเบิดใส่เพื่อนใช่ไหมคือหน้าก็กวนตีนนิสัยก็กวนตีนนะครับรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับว่าไม่รู้ปัจจุบันรอดหรือเปล่านะแต่เป็นอันว่านะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับของกลุ่มโจรสลัดร็อกมันมีความเรียวดีนะครับเป็นตัวฮาและกันของกลุ่มไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณมิสเตอร์มูนพลังแห่งกีช่างทรงพลังจริงๆเรียกได้ว่านะครับชนชาติใดนั้นนะครับเคยล่มสลายมาแล้วกับพลังแห่งกีนั่นแหละอย่าดูถูกสิ่งสิ่งนี้เป็นอันขาดเลยนะครับเพราะว่านารีที่สวยที่สุดนั้นก็มีแต่คนนั้นอยากจะจับจองแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณแบสไดลุงเลลี่คือราชาตัวจริงเรียกได้ว่าผู้ที่คว้าวันพีชตัวจริงคือเรลี่ของแท้เลยนะครับถ้าให้ผมเลือกนะไปเอาวันพีชมานะครับแล้วก็เท่ๆนะครับกับได้ป้าแช็กกี้นั้นนะครับในยุคนั้นแช็กกี้คือสวยที่สุดแล้วยังไงก็เลือกแช็กกี้นะครับโนหนึ่งโนตึงแน่นอนแห่งยุคสมัยแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณเนวาดา พลเรือเอกยุคนั้นอาจกระจอกกว่าพลเรือเอกปัจจุบัน จริงๆก็ไม่สามารถระบุได้นะ ต้องอย่าลืมว่าพลเอกยุคนั้นเนี่ยก็อยู่ในฐานะนะครับที่พลเรือโทยุคนั้นเนี่ยใครอ่ะเป็นการ์ปเซนโงคุซึรุนะครับก็ตัวท็อปตัวตึงเลยนะครับจึงทำให้พลเรือเอกผมว่าก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน เลยทำให้นะครับมันก็บอกยากนะครับเราต้องอาจต้องให้เครดิตในตัวของร็อกด้วยนะครับถึงความแข็งแกร่งของเขาที่น่าจะแกร่งจริงๆจนสามารถสังหารคนระดับพลเรือเอกได้แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณชัดชัยก็อดวัลเล่ทำ movie เหอะเอาสตูดิโอเทพๆมาทำน่าจะมัน อย่างแรกเลยผมว่าเขาไม่น่าจะเปลี่ยนสตูดิโอนะ น่าจะใช้สตูดิโอเดิมนะครับ ส่วนว่าน่าทำไหมก็อดวัลเล่นะครับเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมโคตรอยากให้ทำ movie เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่มันก็โอกาสยากนะครับ ผมมองว่า movie นั้นส่วนใหญ่เขาจะเอาเนื้อเรื่องใหม่มาเลย ไม่ได้ยึดตามมังงะสักเท่าไหร่นะครับ จึงเป็นเรื่องน่าเสียดายพอสมควร จริงๆวันพีซเนี่ยผมว่าเอา movie เนี่ยเอาตามเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าคนก็ดูเยอะเลยนะครับ เอาเหตุการณ์ที่มันเจ๋งจริงๆเอามาทำแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นสุดท้ายนะครับ ถ้ากลุ่มนี้สามัคคีกันอะไรจะเกิดขึ้นบรรลัยแน่นอนเผลอๆวันพีชอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยด้วยซ้ำที่พวกเขานั้นจะสามารถคว้ามาได้นะครับ คือกลุ่มมันแกร่งจริงๆ แต่เพียงแค่ว่านะครับแตกคอความไม่สามัคคีกันทำให้นะครับต่อให้แกร่งแค่ไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็นไงบ้างเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับ เพราะเชื่อว่าตอนนี้แฟนวันพีชก็รอนะครับเพราะในเรื่องมันถูกปูมาเดือดมากๆเลยทุกคนนั้นได้รับชมในตอนนี้นะครับก็น่าจะสมใจหลายๆคนเลยละที่เฝ้ารอนะครับแล้วก็หากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งอันนี้สำคัญเลยนะ เพราะว่าเวลาลงคลิปด่วนๆคลิปใหม่ๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดความสนุกความมันนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ